สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมก็ไปนำเอาของเก่านะครับผมเรามาเล่นของเก่าไดโนเสาร์ย้อนยุคก็เพราะว่าของใหม่ไม่มีเล่นนะครับ ก็ไปเอาของเก่ามาเล่นนะครับผมครั้งนี้จะเป็นไดโนเสาร์แปลงร่างนะครับผมก่อนอื่นจะมาดูมาชมนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะทุกๆคลิปเลยนะครับผมขอขอบคุณมากๆครับผม เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมครั้งนี้หน้าปกนะครับก็เป็นตัวเดียวครับเจ้าไดโนเสาร์ตัวยาวเนี่ยนะฮะแต่ว่าผมก็ มันไม่อยากจะรีวิวตัวนี้อีกตัวหนึ่งเพราะตัวนี้มันเก่ามากนะฮะเนี่ยโดนแพ็คโดนหนูกัดแพ็คเอาไปทำรังฮะก็เลยต้อง ไหนๆแล้วก็จะรีวิวตัวใหญ่ก็ตัวเล็กมารีวิวด้วยนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับไม่รู้จะรีวิวทันไหมครับผมฮะเพราะว่าก็เวลาก็มีจำกัดนะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวใหญ่กันก่อนดีกว่าครับผมตัวใหญ่นะครับก็จะเป็นหน้าปกแพ็คเขาเขียนว่าไดโนเสาร์ทีมนะฮะโอ้โห Let us become นะครับGuardian of the Earth โอ้โหเนี่ยจากไดโนเสาร์ทีมนะพวกเราก็จะกลายเป็นผู้พิทักษ์ของโลกโอ้โหเห็นไหมโอ้โหแค่คำโฆษณาแล้วก็อยากจะเล่นแล้วนะครับผมนี่ตรงนี้จะมีเขียนว่า New Popular ไม่รู้ว่า New Popular มาไหนครับผมก็ซื้อมาในราคานะครับผม79 บาทครับผมนะฮะ79 บาท ตรงนี้เป็นร้านขายส่งครับผมซื้อมาฮะนี้69 บาทถ้าซื้อ3แพ็ค6แพ็คขึ้นไปนะครับในราคาปลีกก็79 บาทนะครับผมแต่ว่าเขาเอาไปขายจริงๆก็ตัว100 200เนี่ยธรรมดาครับมันมีบวกค่าสถานที่บวกค่าขนส่งนะครับผมยิ่งพักนี้น้ำมันแพงอะไรเงี้ย ตรงนี้เขียนว่า collect all โอ้โหก็มีหมดนะฮะนี่ก็ Let us เหมือนกันนะครับ Let us become guardian of the earth นะฮะนี่ the best gift นะ for your child โอ้โห เป็นของเล่นที่ the best ดีที่สุดเลยนะครับของดีของดีของเด็กๆนะครับผม มีแถมอาวุธให้2ชิ้นนะครับอาวุธเขาก็เท่มากนะครับไม่เหมือนใครนะครับผมเป็นคล้ายๆกึ่งขวานกึ่งดาบนะครับหน้าปกก็เป็นแบบนี้นะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นไดโนเสาร์พันธุ์อะไรนะครับผมมันจะเหมือนทีเร็กซ์เปล่านะครับเพราะว่ามีแขนหน้าเล็กๆนะฮะดูหน้าตาปากรายละเอียดนะครับเป็นเกล็ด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 โอ้โหสวยมากเลยครับผมสีก็ไล่พ่นแบบ two-tone นะเป็นโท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 นนะไม่ได้ธรรมดานะครับผม สำหรับเด็กอายุ3ขวบขึ้นไปนะครับผมอายุ3ขวบขึ้นไปก็เล่นง่ายๆครับอย่าเอาความคิดที่บอกนะครับเอาโอ้โห20 30ขวบมาตัดสินเอ้ยทำไมมันง่ายจังอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับเขาก็เล่นแบบเด็กๆนะครับผม ไดโนเสาร์นะทีมนะครับด้านหลังเหมือนกันครับว่ามี3รูปแบบนะครับเพราะเขาเป็นทีมเดียวกันผมก็ซื้อมาตัวเดียวนะครับผมนะฮะตังมีน้อย79 บาทนะครับผมนะฮะนี่ซื้อเก็บไว้นะครับตัวนี้ก็น่ารักดีครับแต่มันดูแบบว่า มันไม่น่ากลัวเลยมันเป็นไดโนเสาร์น่ารักน่ารักเลยไม่เอานะครับ คู deformation นี่ครับตึ๊ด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 แปลงชู่นี่เป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ก็แปลงร่างหุ่นยนต์จู้นะครับผมนะก็อันนี้ก็เหมือนกันครับตัวนี้ก็น่ารักดีครับผมนะออกสีม่วงๆแต่ว่ารูปแบบของเขานะครับแตกต่างกันที่หัวนอกนั้นตัวเนี่ยผมดูช่วงตัวนะครับเหมือนกันหมดทั้ง3แบบเลยครับเหมือนกันหมดเลยนะเพียงแต่ว่าหัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับผมไม่มีวิธีแปลงร่างให้ดูนะครับไม่มีคู่มือเนี่ยแหละครับผมชอบเล่นแบบนี้ฮะไม่ต้องเลยครับเดี๋ยวเราก็เล่นแบบมั่วๆเอานะครับผมไม่รู้จะแปลงแบบไหนยังไงนะครับผม มีแค่นี้เองนะครับ เล่นมั่วๆเอานะครับมาดูตัวเล็กอีกตัวแล้วกันนะครับผม ไหนๆแล้วเดี๋ยวจะแกะแพ็คเลยฮะนี่แพ็คยังไม่ได้แกะเลยครับผมแน่นๆเลยนะครับผมเดี๋ยวแกะแพ็คเล่นก่อนจะได้รู้ว่าเป็นแบบไหนนะครับนี่ตัวเล็กนี่เรียบร้อยครับเก็บมานานครับเกือบจะ20 ปีครับโดนหนูแทะไปทำรังเรียบร้อยทำแมลงสาบกัดนะครับผมด้านหลังแพ็คก็เป็นแบบนี้ครับ เหมือนกันครับไม่มีที่แปลงลั่นให้หมุนตรงนู้นให้ดัดตรงนี้โอ้ แล้วจะไม่รู้ทำยังไงแต่ว่าเขาแถมอาวุธมาให้นี่ครับเนี่ยผมชอบมากเลยสีทองทองนะสีทองทองนะครับแล้วก็มี ดาบเป็นใสๆโอ้โหสวยมากอันนี้จะตัวเล็กกว่านะครับอันนี้เขียนว่า transformable นะครับ อันนี้ภาษาอ่านยากนะครับ อะไรเนี่ย Pachycephalosaurus บอสโอเค Pachycephalosaurus บอสโอเคนะครับผม Pachycephalosaurus บอสนะครับก็เป็นไดโนเสาร์พันหนึ่งนะครับผม Pachycephalosaurus ก็คงจะแปลว่า จิ้งก่ากะโหลกหนานั่นเองนะครับผมเป็นไดโนเสาร์พันธุ์นี่ตรงนี้รูปกันเลยครับจิ้งก่ากะโหลกหนานะหรือจิ้งจกกะโหลกหนานั่นเองครับผม ฝรั่งก็คิดว่าพวกเนี้ยไดโนเสาร์ต่างๆเนี่ยมันก็มาจากพวกจิ้งก่านั่นเองนะครับผมนะจิ้งก่าจิ้งจกนะครับผมโอ้โหรูปนี้น่าสวยน่ารักมากครับเป็นแบบ รูปแบบยุคเก่าที่ใช้วาดรูปเอานะครับไม่ใช่ถ่ายรูปแบบยุคใหม่แบบนี้นะครับอันนี้เป็นของเล่นยุคเก่าเขาจะทำใช้การวาดรูปเอาผมชอบมากเลยครับภาพนี้คลาสสิกดีครับผมนี่ฮะเห็นไหมภาพคลาสสิกครับเขาจะใช้การวาดรูปมากกว่าการที่จะมาถ่ายเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับนี่ครับผมนี่ Pachycephalosaurus โอบอชนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับหุ่นยนต์ไดโนเสาร์จิ้งก่ากะโหลกหนาโอ้โหเป็นแบบไหนยังไงนะครับผม มาดูกันเลยนะครับผมว่าเอาแพ็คใหญ่กันดีกว่านะครับ แกะดีกว่า มา แกะตรงนี้ดีกว่านะครับ ตัดเลย โอเคโอ้โหมาแล้วครับผมออกมาก็เป็นแบบนี้ฮะ นี่ก็เก็บไว้ฮะแพ็คไม่เอาละครับผม แพ็คเก็บไปก่อนตอนนี้ก็เหลือแต่อันนี้ รู้สึกว่าชิ้นงานเขาก็จะเบาๆหน่อยนะครับผมเบาๆนะครับผมนะไม่ค่อยจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะยืนได้ไหมฮะเดี๋ยวเรามาวัดขนาดดูก่อนนะครับผมขนาดนี้โอ้ยาวมากเลยครับผมนี่แหละครับอยู่ประมาณ29เซนนะฮะจากหัวถึงหางเนี่ย29เซนนะครับ ความสูงเขานะครับผมไม่เล่นก็ไม่รู้นะครับผมต้องลองเล่นนะครับของเล่นนะฮะ เราไม่เล่นเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมวัดความสูงให้ดูนิดนึงนะครับผมความสูงถ้าเอาจากตั้งขาถึงหัวนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก13เซนครึ่ง นะฮะ13เซนครึ่งนะครับผม ก็เป็นแบบนี้ เบาๆดีครับผมไม่หนักแต่ว่าผมชอบตรงนี้นะครับโอ้โหมีการทำสีที่ไร่โทนสวยมากครับดูปากขยับไม่ได้นะครับผมปากขยับไม่ได้อ้าอย่างเดียวเลยครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับโอ้ โหตรงนี้ขยับได้เดียวครับผมหางก็ขยับได้นะครับขานี้ขยับได้ นะแขนตรงนี้ขยับได้ไหมเอ่ยขยับได้ครับผมนะก็ขยับได้4จุดตรงนี้ตรงนี้นะแล้วก็เข่าแล้วก็หางนะครับผมนี่ฮะ เบาๆนิดนึงนะครับผม มีดาบให้2ชิ้นผมชอบอาวุธเขาครับเท่ดีนะฮะ2ชิ้น แปลงร่างยังไงเอ่ยเขาก็ไม่บอกโอ้สงสัยจะแปลงง่ายแค่นี้ก็เห็นหัวหุ่นแล้วครับผมนี่ฮะตรงนี้สงสัยจะเปิดได้ ลองแกะดูครับเนี่ยเพราะว่าร่างไดโนเสาร์ก็มีแค่นี้ฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับรายละเอียดสวยดีนะครับผม ก็ไม่แพงนี้ก็เปิดได้อ๋อนี้เปิดได้ด้วยนะครับนี่เปิดได้โอ้ไม่ต้องแปลงเลยครับหัวหล่นลงมาแล้วครับผมลองกางตรงนี้ออกดีครับ แปลงร่างดีกว่าแป๊บโอ้ยเป็นแบบนี้เอง โอ้แค่นี้เองง่ายมากเลยครับเด็ก3 ขวบเล่นได้สบายตรงนี้ก็แปลงอีกเอาตรงไหนมีให้เราแกะแล้วก็แกะไปครับ ปึ๊บปึ๊บลงมา ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับผม จะยืนได้ไหมเอ่ย เพราะว่าขาตรงนี้เขาดัดไม่ได้ จะยืนแบบไหนดีล่ะจะยืนแบบนี้แล้วกันนะครับผม นะเดี๋ยวปรับภาพให้ชัดๆนะครับ โอเคครับผมนี่เราก็ดูได้สวยแล้วครับผม ตรงนี้เขาจะเอาไว้ทำไมเนาะ นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่มันก็เป็นแบบแค่นี้ นะฮะ ตรงนี้ก็เปิดออกถึงจะให้เป็นหุ่นยนต์มั้งครับผม นี่ก็คงจะปิดอย่างเงี้ยแล้วครับ นี่แหละครับก็ยืนได้ประมาณเนี้ยฮะ นี่ ลองวัดส่วนสูงของหุ่นดูนะครับผม หุ่นเขาก็จะสูงอยู่ที่ประมาณสัก17-18 เซนนะครับผม17-18 เซนนะครับผมหุ่นก็จะประมาณนี้เองครับ นี่มาถือมีดดูนะครับถือได้ไหมเอ่ยเขาก็จะมี เดือยนะครับผมนะฮะ เดือยตรงนี้นะครับผมนะแล้วให้เราไปเสียบตรงรู ตรงมือตรงนี้มันจะมีรูนะครับ เสียบไปเลย ปึ๊บก็จะถือเป็นแบบนี้แล้วครับผมเอาแล้วครับ Guardian of the Earth นะผู้พิทักษ์โลกนะผู้พิทักษ์ของโลกครับดูหน้าตาสักนิดนะครับผมก็แปลกๆนี่ครับผมเนี่ยหุ่นสไตล์แบบว่าย้อนยุคนะครับผมคลาสสิกสมัยก่อนนะครับผมว่าคิดว่าทุกท่านนะครับคงเคยเห็นนะครับที่มีวางขายตามตลาดนัดนะครับผมตามร้านขายของเล่นสมัยก่อนนะครับเขาก็จะขายหุ่นแบบนี้นะครับ ให้ดูก็เป็นคงเป็นแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาหางขึ้นคงจะยืนไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเขาคงจะหนักนะฮะ หนักนะครับผมลองดูนะครับเนี่ยมันหนักนะครับต้องมาข้างหน้าก็คงไม่ได้เอาหางค้ำมาดีที่สุดแล้วครับนี่ มันก็เป็นแค่นี้เองครับตรงนี้ก็ตั้งขึ้น นะฮะเนี่ยแค่นี้ครับผม ดึงดึงดึงโอ้โห Guardian of the Earth นะครับผม ผู้พิทักษ์ของโลกนะ เอาสองด้ามเลยแล้วกันนะครับสองอันเลย นะฮะตรงนี้เพราะว่าก็เสียบได้สองอัน เสียบไปเลยครับ ปึ๊บได้แล้วครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เองมาแล้ว ดึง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 โอ้ซื้อมาตัวเดียวนะครับผม ต่อไปผมว่ามาดูตัวเล็กบ้างครับผมมาดูตัวเล็กกันนะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ นี่ตัวใหญ่เอาไว้ก่อนนะครับผม ถือดาบดีๆแป๊บหนึ่ง โอเคหล่อแล้วครับ ต่อไปก็มาดูตัวเล็กอีกตัวนึงนะครับผม นี่ครับตัดแพ็คเลยเหมือนกันนะครับผม แพ็ค คิสเพอร์ ฟาโลซอรัสโอเคอ่านยากครับผม อ่านยาก พวกชื่อไดโนเสาร์นะครับก็จะชื่อแปลกๆนะครับผมอ่านยากๆนะครับ แพ็คคิเซอร์ฟาโลซอรัสครับ แพ็คเขาแข็งดีครับผม แน่นมากเลยครับ เหนียวด้วยโอเค โอเคเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้แกะแพ็คมาแล้วครับอันนี้โอ้โหแถมดาบเป็นชิ้นใสครับผมสวยมากเลยครับเหมือนแบบกลางคืนจะสะท้อนแสงได้อย่างนั้นนะครับผมฮะนี่แล้วก็มีปืนสีทองให้ ฮะผมชอบตรงนี้ครับของรุ่นเก่านะครับเขาเอาอาวุธเนี่ยจะชุบสีทองทอง นี่ สวยสวยสวยครับตัวนี้จะมีน้ำหนักกว่าตัวนี้ตัวใหญ่นะครับผม ตัวนี้พลาสติกจะก้องแกงหน่อยตัวนี้พลาสติกดีมากครับเงาแวววาวแล้วก็ทำสีได้สวยกว่าอันนี้เป็นของรุ่นแบบที่เก่ากว่าตัวใหญ่นะครับผมนะเพราะว่าเก็บมานานแล้วครับผมนี่ด้านหลังโอ้ไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้เองนะครับนี่ฮะสวยมากพลาสติกก็ค่อนข้างดีกว่าด้วยนะครับผมนี่ฮะเรามาเล่นเปรียบเทียบแล้วเราก็ได้รู้โอ้แขนก็ขยับได้นะครับหมุนได้ด้วยนี่ฮะ มันไม่ได้ดัดมานานก็เสียวนะครับนี่ สวยสวยสวยครับตัวนี้ตัวเล็กนี่จะสวยกว่าตัวใหญ่ด้วยนะครับผมนะก็ประมาณแค่นี้นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ดาบก็คงจะเสียบไปแบบนี้เลยมั้งฮะนี่ใช่ครับโอ้โห ดาบนี่ก็โคตรเท่เลยครับผมเท่จริงๆครับนี่เป็นแบบนี้ สวยสวยสวยครับสวยมากๆเลย จับกล้องดีๆนิดนึงนะครับ แค่นี้ก็สวยแล้วครับผม ตุ้งตุ้งมาเล่นต่อสู้ โอ้ยโอ้โหนี่ข้าคือโอ้โห Guardian of the Earth นี่ผมไปจะเป็นผู้ร้ายหน่อยแล้วกันฮะ ก็มีพระเอกก็ต้องมีผู้ร้ายตุ้ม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 โอ้โห อันนี้ขาแบบดัดไม่ได้เหมือนกับตัวนี้นะครับนี่ครับสองตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองแปลงร่างตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ดูสิ นะครับผมก็เหมือนกันนะครับไม่มีวิธีแปลงนะครับผมเรียกแปลงได้ป่ะครับผมหางก็คงพับเข้าไปก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โหดังแก๊กเลยครับ โอ้โหผมชอบงานมากเลยวันนี้หัวเรียบปุ๊บเข้าไปแล้วครับ นี่ก็คงจะเป็นขานะเนี่ยฮะการเล่นอย่างเงี้ยเอามัวๆเอาแล้วกันครับผม อันนี้พับเข้าไป ตรงนี้ก็พับเข้าไปแล้วกัน พับไม่ค่อยจะได้ด้วยว้า ปึ๊บลงมาแล้วครับ โอเค นะครับมันก็ดัดไปดัดมานะของเล่นนะครับมันก็ต้องเล่นแบบนี้แหละครับเล่นให้เราดัดไปดัดมาดัดแปลงนู่นดัดแปลงนี่มันก็สนุกไปแบบนะครับ นี่เอายังไงดีเอ่ยนะฮะโอ้โหแข็งปึ๊กเลย แยกออกไหมเอาแยกออกก่อนครับผมนะฮะบางทีเราเล่นก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเสียวหักเหมือนกัน แยกออกก่อนดีกว่า โอ้ต้องหมุนหมุนหมุนนี้ไหมฮะ แข็งดีครับ โอ้โหแข็งแรงมากเลยครับผม ผมจะแยกยังไงเอ่ย เล่นไปก็โอ้เสียวจริงแล้วครับผม ลองเอาตรงหางออกก่อนนะฮะเพราะว่ามันติดนะครับผม แข็งมากเลยครับผม เสียวจริงๆนะครับพยายามแปลงร่างให้ได้นะครับผม เอาละครับลองมาแปลงดิ หมุนหัวน่าจะได้แบบเนี้ยครับผม โอ้กว่าจะได้ครับเหงื่อตกเลยครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับผมตรงนี้ก็พับเข้าไปเสร็จแล้วครับโอ้ เล่นตรงนี้ก็สไลด์เข้าไปได้ไงนะครับผม แต่มันแข็งจริงๆครับ โอเคครับ ดัดเข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ โห เล่นสดๆอย่างเงี้ยครับเหงื่อตกดีครับตื่นเต้นโอเคก็ได้ไดโนเสาร์ก็เป็นแบบนี้ครับผมนะฮะ จบเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็เป็นแบบนี้ เอ้าโหเรียบร้อยแล้วครับ โอเคแพชทิสเฟอร์นะ ฟาโลซอรัสเป็นไดโนเสาร์เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้คลิปนี้ก็ได้ดูหุ่นแปลกๆนะครับผม2ตัวนะฮะแปลงร่างสุดยอดเลยครับผมอีกตัวหนึ่งก็เท่อีกตัวก็สวยนะครับผมนะฮะ ผมก็เนี่ยหาหุ่นแปลกๆมาเล่นกันจริงๆเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะเอาแบบเนี้ยอะไรที่มันแปลกๆนะไม่มีใครรีวิวผมก็จะนำมารีวิวให้ชมนะครับผมนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอ ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ